สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูโบอีกครั้งนะคะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ คุณครูโบจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันในหน่วย สัตว์โลกน่ารัก พร้อมที่จะเข้าสู่บทเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ประเภทของสัตว์ชนิดต่างๆนะคะ สัตว์คือสิ่งมีชีวิตรูปแบบหนึ่งที่แตกต่างจากพืช เพราะพวกมันสามารถเคลื่อนไหวได้ แสวงหาแหล่งที่อยู่และหาอาหารกินเองได้ สัตว์มีอยู่มากมายหลากหลายพันธุ์และมีอยู่แทบทุกที่บนโลก บางชนิดว่ายน้ำได้ บางชนิดบินได้ และบางชนิดอาจปีนต้นไม้ได้ เราสามารถแบ่งประเภทของสัตว์ได้ตามชนิด เป็น2กลุ่มใหญ่ๆก็คือ สัตว์มีกระดูกสันหลังและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง สัตว์มีกระดูกสันหลังคือ สัตว์ที่มีกระดูกเป็นแกนกลางของร่างกาย สามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทคือ สัตว์เลือดอุ่นกับสัตว์เลือดเย็น สัตว์เลือดอุ่นคือสัตว์ที่มีอุณหภูมิในร่างกายไม่แปรผันกับสภาพแวดล้อมได้แก่ สัตว์ปีกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์เลือดเย็นคือสัตว์ที่มีอุณหภูมิในร่างกายแปรผันกับสภาพแวดล้อม ได้แก่ สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ และปลาค่ะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังคือ สัตว์ที่ไม่มีกระดูกเป็นแกนกลางของร่างกาย และนับว่าเป็นสัตว์เลือดเย็นทั้งหมดได้แก่ ดอกไม้ทะเล หนอน แมลง สัตว์ขาปล้อง ไส้เดือน หมึก หอย และแมงกระพรุนเป็นต้นค่ะ สัตว์ต่างๆที่เราพบอยู่ทุกวันนี้ มีวิวัฒนาการมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ โดยสิ่งมีชีวิตแรกเริ่มนั้นจะอยู่ในน้ำ ก่อนที่จะเริ่มวิวัฒนาการขึ้นมาบนบก และผ่านการวัฒนามาเรื่อยๆ จนกลายเป็นสรรพสัตว์ที่เราพบเห็นอยู่ได้ในทุกวันนี้นะคะ รู้ไหม มนุษย์เราก็ถือเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทเดียวกันกับสัตว์นะคะ แต่มนุษย์เรามีสมองที่ดีจึงฉลาดกว่าสัตว์ชนิดต่างๆค่ะ สัตว์แต่ละชนิดนั้นล้วนมีความเกี่ยวพันกันเป็นห่วงโซ่อาหาร ขาดสัตว์ตัวใดตัวหนึ่งไปก็อาจส่งผลทำให้สัตว์อื่นสูญพันธุ์ได้นะคะ สัตว์ทุกชนิดล้วนมีความสำคัญกับระบบนิเวศ ทำให้ธรรมชาติมีความสมดุล การที่สัตว์บางชนิดต้องสูญพันธุ์ไปอาจส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศโดยตรง เด็กๆสามารถช่วยดูแลและอนุรักษ์สัตว์ต่างๆได้ โดยไม่รังแกหรือทำร้ายสัตว์ ซึ่งจะช่วยให้สัตว์ชนิดต่างๆมีความปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้กันเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงแสนรู้นะคะ สัตว์เลี้ยงคือสัตว์ที่มนุษย์นำมาเลี้ยงดูเพื่อให้เป็นเพื่อนและใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ มนุษย์ของเราผูกพันกับสัตว์เลี้ยงมาก มีหลักฐานแสดงให้เห็นว่ามนุษย์เราใช้ประโยชน์จากสัตว์เลี้ยงมาตั้งแต่สมัยโบราณ ทั้งการเลี้ยงเพื่อเป็นอาหารหรือใช้เป็นประโยชน์ เราสามารถแบ่งสัตว์เลี้ยงออกเป็น 3 ประเภทได้แก่ สัตว์เลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารและให้ผลผลิต สัตว์เลี้ยงไว้ใช้แรงงาน และสัตว์เลี้ยงไว้สำหรับดูเล่น สัตว์เลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารและให้ผลผลิตนะคะ เป็นสัตว์ที่มนุษย์เลี้ยงไว้เพื่อนำมาเป็นอาหารหรือให้วัตถุดิบที่เป็นอาหารหรือสิ่งของให้กับมนุษย์ เช่น หมู วัว เป็ด แพะ ห่าน ไก่ แกะ เป็นต้นค่ะสัตว์เลี้ยงไว้ใช้แรงงาน คือ สัตว์เลี้ยงที่มนุษย์เลี้ยงไว้เพื่อใช้ประโยชน์ด้านกำลัง สำหรับใช้แรงงานในด้านต่างๆ เช่น ควาย ช้าง ลา ม้า เป็นต้นค่ะ สัตว์เลี้ยงไว้ดูเล่น คือ สัตว์เลี้ยงที่มนุษย์เลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามและมีไว้เป็นเพื่อน เช่น นกแก้ว สุนัข ปลาทอง กระต่าย แมว เป็นต้นนะคะสัตว์เลี้ยงล้วนมีประโยชน์กับคนเราอย่างมาก เราจึงต้องดูแลสัตว์เลี้ยงของเราให้ดี ให้อาหารอย่างเพียงพอ ไม่กลั่นแกล้งทำร้ายหรือทารุณกรรมสัตว์ คอยดูแลไม่ให้สัตว์เลี้ยงเจ็บป่วย ระมัดระวังไม่ให้สัตว์อื่นเข้ามาทำร้ายสัตว์เลี้ยงเราและระวังไม่ให้สัตว์เลี้ยงเราไปทำร้ายผู้อื่นพาสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนให้ครบถ้วน เพียงเท่านี้สัตว์เลี้ยงของเราก็จะมีความสุขให้ประโยชน์ที่มากมายกับเราและอยู่กับเราไปอีกนานๆเลยค่ะ ต่อไปมาดูกันสิว่า สัตว์เลี้ยงตัวไหนที่เราเลี้ยงไว้ใช้งาน เด็กๆลองตอบคุณครูโบนะคะว่าตัวไหนเอ่ย ถูกต้องค่ะ ช้าง แล้วภาพนี้ล่ะคะ สัตว์เลี้ยงตัวไหนที่เราเลี้ยงไว้ดูเล่น ใครตอบแมวเก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองดังๆ ถูกต้องค่ะ ต่อไปเรามาดูกันว่าในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูโบมีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆทำบ้าง กิจกรรมที่1นะคะ ระบายสีภาพและเขียนคำตามรอยประคำว่าสัตว์น้ำ กิจกรรมที่2 ลากเส้นต่อจุด เลข1ไปหาเลข10นะคะ แล้วเราจะพบภาพที่สมบูรณ์ เสร็จแล้วระบายสีภาพค่ะ กิจกรรมที่3 ลากเส้นเขาวงกต คุณครูจะให้เด็กๆช่วยลากเส้นพี่นักบินอวกาศไปหายานอวกาศค่ะ กิจกรรมที่ 4 ระบายสีภาพให้สวยงามและเขียนคำตามรอยประคำว่าสัตว์ป่าค่ะ กิจกรรมที่ 5 วาดภาพในขวดโหลตามจำนวนที่กำหนดนะคะ เด็กๆเห็นตัวเลข 3 นั่นหมายถึงจำนวน 3 ค่ะ วาดภาพจำนวน 3 ใส่ลงไปในขวดโหลเลย พร้อมกับระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูโบได้ชื่นชมด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป คลิปนี้หมดเวลาแล้วคุณครูโบต้องขอตัวลาไปก่อน และเรามาลากันไปกับเพลงนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะ โบกมือ bye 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 สวัสดีค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ